สวัสดีครับ กับผมนายณัฐพลบุญโม นักศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูรุ่นที่ 6 นะครับ เรียนหมู่เรียนที่ 2 เลขที่ 7 วันนี้กับผมจะมาพูดให้ความรู้เรื่องการแต่งกลอนแปดนะครับ การแต่งกลอนแปดก็คือเป็นคำประพันธ์อีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมกันทั่วไปนะครับ เพราะเป็นร้อยกรองชนิดที่มีความเรียบเรียงง่ายต่อการสื่อความหมาย และสามารถสื่อได้อย่างไพเราะ ซึ่งกลอนแปดมีการกำหนดพยางค์และสัมผัสมีหลายชนิดแต่นิยม คือกลอนสุภาพนะครับ ลักษณะคำประพันธ์หนึ่งก็คือ บทบทหนึ่งนี้จะมีสี่วรรค ก็คือวรรคแรกก็คือจะเป็นวรรคสดับ วรรคสองก็คือวรรครัฐ และต่อมาวรรคที่สามก็คือเป็นวรรครองนะครับ และสุดท้ายก็คือวรรคส่ง ทั้งนี้กับผมจะมาให้ความรู้เรื่องการแต่งกลอนแปดก็คือต้องมีการใช้ภาษาที่ไพเราะคลังคำที่มากความหมายนะครับ แล้วเราจะสามารถแต่งกลอนต่างๆให้มีภาษาที่ไพเราะ ผู้คนเมื่อได้ฟังก็จะเกิดความสุนทรีในบทร้อยกลอนที่ได้แต่งขึ้นนะครับ สามารถทำให้จรรโลงใจและเกิดความเพลิดเพลินได้นะครับผม ผมจะขอยกตัวอย่างกลอนสุนทรภู่ที่เป็นกลอนแปดนะครับ ว่ามีการแต่งและเชื่อมโยงสัมผัสกันอย่างไรนะครับ ครับ เราก็ขอมาต่อกันเลยนะครับ ผมจะขออธิบายกลอนแปดในบทกลอนที่ผมหยิบยกมาก็คือกลอนของสุนทรภู่นะครับผม ที่แต่งขึ้นในเรื่องพระอภัยมณีนะครับ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจในมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด เรามาดูกลอนแปดนะครับว่ามันมีการสัมผัสกันอย่างไรบ้างคำว่ามนุษย์จะสัมผัสกับคำว่าสุด ในวรรคที่สองวรรคแรกก็คือคำว่ามนุษย์จะสัมผัสในวรรคที่สองก็คือคำว่าสุดนะครับ ก็คือคำที่สามแต่บางครั้งเราจะสามารถสัมผัสกับคำที่ห้าของวรรคที่สองก็ได้นะครับ ในกรณีจำเป็น แล้วเรามาดูวรรคที่สองกับวรรคที่สามกันนะครับ ว่ามีการสัมผัสกันอย่างไรบ้าง มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกลียวที่เลี้ยวลด ก็คือวรรคที่สองตรงคำว่ากำหนด จะสัมผัสกับคำว่าวันในวรรคที่สามนะครับ ถึงเถาวัลย์ก็คือคำที่สามจะสัมผัสกัน แล้ววรรคที่สามกับวรรคที่สี่สัมผัสตรงไหนกันนะครับ เรามาดูกันครับผม ถึงเถาวัลย์พันเกลียวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน คำว่าลดจะสัมผัสกับคำว่าคดในวรรคที่สี่นะครับผม ก็คือเป็นการใช้รูปแบบสัมผัสที่เรียบง่าย และสามารถทำให้ผู้ฟังนี้ตรึงใจและคิดตามในเนื้อเรื่องที่อ่านได้ด้วยนะครับ และจะขอยกตัวอย่างอีกบทกลอนให้ฟังนะครับ ว่ามีสัมผัสอย่างไรบ้าง ผมจะขอหยิบยกจากเรื่องพระอภัยมณีมาเช่นเดิมนะครับ แต่งคำประพันธ์โดยกลอนของสุนทรภู่ ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้อยู่ในใต้หล้าสุธาธาร ขอพบพานพิศวาสมิคลาดคลา แม้เนื้อเย็นเป็นห่วงมหรรณพ พี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม้เป็นบัวพี่เป็นกุมลา เฉยผกาโกสุมปทุมทอง แม้เป็นถ้ำอำไพขอให้พี่ เป็นราชสีห์สมสู่เป็นคู่สอง ขอติดตามอาบสงวนนวลละออง เป็นคู่ครองพิศวาสทุกชาติไป ก็คือจะขอหยิบยก บทที่หนึ่งว่ามีการสัมผัสเช่นไรกันนะครับ ว่าเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร จากบทกลอนแรกที่ผมหยิบยกมานะครับ ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน คำว่าสมุทรจะสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สองเหมือนเดิมนะครับ ก็คือคำว่าสมุทรจะสัมผัสกับคำว่าสุดในวรรคที่สองครับผม แล้วคำว่าสมัครสมานคำสุดท้ายของวรรคที่สองก็จะไปสัมผัสกับคำว่า แม้อยู่ในใต้หล้าสุธาธาร ก็คือคำว่าธารในวรรคที่สามนะครับ ขอพบพานพิศวาสมิคลาดคลา คำว่าพานกับคำว่าธาร ธารในวรรคที่สามคำสุดท้ายก็จะสัมผัสในวรรคที่ สัมผัสกับวรรคที่สี่กับคำที่สามก็คือคำว่าพาน ก็คือการใช้กลอนแปดในการแต่งบทนี้นะครับ มีความคล้ายคลึงกันมากนะครับ เป็นการแต่งที่สมบูรณ์แบบ น่าหยิบยกไปเรียนทุกยุคทุกสมัยจริงๆครับผม และผมจะขอ พูดให้ฟังอีกนิดหนึ่งนะครับ ว่าแต่ละวรรคนี้เป็นอย่างไรในบทกลอน บทบาทหนึ่งก็คือมีสี่วรรค